ก่อนจะไปรับชมกันน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้เข้า Discord กับ LINE Open Chat พี่แป้งต้องรีบเข้าแล้วนะ เพราะว่าน้องๆคนไหนนะคะไม่อยากพลาดของฟรี ยู จี ซี Limited เนี่ยก็ต้องเข้า Discord และ Open Chat พี่แป้งค่ะ ถ้าน้องๆคนไหนหาลิงก์ Discord ไม่เจอนะคะ พี่แป้งมีลิงก์อยู่ข้างล่างใต้คลิปนะคะ จะมีห้องนะคะที่แปะลิงก์ของจริงไว้นะคะน้องๆสามารถเข้าไปกดตามเวลาได้เลย หรืออัปเดตไอเทมใหม่ๆนะคะ ที่เป็นของฟรี ยู จี ซี เนี่ยมา น้องๆจะได้รู้ก่อนใคร และพี่แป้งก็ยังมีแอดมินนะคะ เกี่ยวกับของฟรี ยู จี ซี Limited ให้น้องๆคอยถามนะคะ และอัปเดตให้น้องตลอดเวลาค่ะ หรือน้องๆคนไหนนะคะ ที่อยากพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง ยู จี ซี ของฟรีหรือเรื่องต่างๆนะคะ สามารถเข้ามาใน Open Chat ของพี่แป้งได้ค่ะ และวันนี้นะคะพี่แป้งจะมา spoil ข่าว ยู จี ซี Limited นะคะน้องๆบอกเลยว่ามีแต่ของที่น้องๆอยากได้แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นใบหน้านะคะ หน้าตาฟรีและทรงผมฟรีของน้องผู้หญิงนั่นเอง เขามาแจกเยอะมากๆ และจะมาในคืนนี้ค่ะ ซึ่งทรงผมนะคะจะเป็นทรงผมมัดแกะสีดำแบบนี้แถมมีหน้ามาด้วยนะคะ เขาแจกเยอะมากๆเลย ซึ่งทรงผมนะคะ เขาจะแจกทั้งหมด หมื่น ชิ้น บอกเลยว่าน้องๆมีสิทธิ์ได้กันเยอะมากๆเลยค่ะ ส่วนใบหน้านะคะ เขาจะแจก ห้าพัน ชิ้นนะคะน้องๆแต่แยกลิงก์กันนะคะ ไม่ใช่กดลิงก์เดียวแล้วได้ทั้งสองอันเด้อ วิธีการรับนะคะให้น้องกดลิงก์ที่พี่แป้งให้นะคะ จากนั้นให้ refresh ไปเรื่อยๆนะคะ ก่อนเวลาจะถึงสักสองนาที รีไปเรื่อยจนกว่าจะขึ้น buy จากนั้นก็กด buy รัวๆได้เลยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเขายังไม่ทำการแจกลิงก์นะคะน้องๆเพราะเขากลัวบอทนะคะ จะไปตั้งค่าและแย่งของน้องๆไปนะคะ ซึ่งลิงก์เนี่ยอาจจะมานะคะ ก่อนเวลาสักหนึ่งชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงนะคะ พี่แป้งนะคะจะเอามาแปะให้น้องๆนะคะใน Discord ใน ไลน์ แล้วก็ในช่อง YouTube ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ซึ่งเขานะคะจะมาในวันที่ สิบสี่ ซึ่งอาจจะตรงกับบ้านเราคือวันที่ สิบห้า นะคะ ซึ่งเป็นวันเสาร์นั่นเอง เลยเที่ยงคืนก็วันเสาร์แล้วนะคะน้องๆอย่าลืมล่ะ พี่แป้งนะคะจะมาแจ้งนะคะ อย่าลืมเข้า Discord กับ Open Chat พี่แป้งเด็ดขาดนะคะ ไม่งั้นจะไม่รู้และไม่ได้อัปเดตเด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย